ชอบชอบหอยจริงๆฮะ
มาไปดูครับนี่ครับเรือปลาอินทรี มาครับ เรือเพิ่งเข้าฮะ ดีครับดีดูหน้าไต่ครับไต่ดังบางสะพานครับ โอ้โห เพียบเลย เอาเอาตัวใหญ่ๆสองตัว
ตัวใหญ่
พอไหม เอาสามตัวก็ได้ ได้ปลาสามตัว นี่ครับเราเลือกตัวใหญ่ๆครับ
แล้วเราไปไหนขายแล้วไป
อันนี้เนี่ย
ฮะ
อาจารย์รีไปชั่งให้เขาหน่อย นี่ฮะโอ้โหนี่ได้ได้ได้มาไงครับ
ตกมาครับ
ตกมา ตกมาหรือเราอวนล้อมได้เยอะขนาดนี้
ใช่ครับเฮ้ยได้เอาไว้กินด้วยเดี๋ยวเย็นนี้มากินเหล้าอ่ะ
โอเคโอเคนี่ฮะซื้อปลาแถมปลาด้วยครับวันนี้ครับ
เอาไว้กินด้วย
นี่เราก็ได้ปลาอินทรีมาแล้วฮะจากเรือสดๆเลยครับ อยากได้ปลาสดๆอร่อยก็เชิญได้ที่ร้านทะเลซีฟู้ดนะครับ
ได้ใส่ถุง
เอายังอะ
เอาแล้วเนี่ย
เอาเอาแล้วเลยอันนี้เดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์น้องทีมหน่อย น้องทีมนี่เป็นตากล้อง เขาบอกว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของบางสะพานนะฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านทะเลเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ปลาอะไรนะครับพี่บอยครับ
ปลาอินทรีตาบอด
ปลาอินทรีนะครับ ตาบอด
ไม่ตาบอดเราไม่กิน
ถ้ามันตาตาไม่บอดนี่ไม่ได้กินนะครับ
เป็นไงเป็นไง
ดูครับน้ำจิ้มชุ่มๆเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
นี่นะครับ อืม
เป็นไงครับ
จิ้มอร่อยมากครับที่นี่ ไม่เชื่อลองมาชิมกันนะครับ
แล้วปลา
ปลาปลาบอก
อร่อยเหมือนกันครับ อ
อืม
ปกติแล้วคนนี้คือไม่กินของดิบไม่กินของแปลก
ืม
อันนี้
หนังหนังหมูขาหมูมันยังไม่กินเลยมันมองว่าเขาแปลกแต่วันนี้มันกินปลาดิบอะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
อืม
อ๋ออันนี้
ใช่ครับ
อร่อยอะ
อันนี้ไม่
อันนี้ผมการันตีจริง
ไม่เคยน้องก็ไม่เคยทานปลาดิบเลยนะครับ
จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
แต่วันนี้ทำไมถึงทานไม่รู้ครับน่าจะวันนี้ไม่ได้ทานข้าวมา
ผมขอเคล็ดลับหนะครับทำไมน้ำจิ้มที่ร้านนี้อร่อยจังเลยครับ
ก็ อย่างอื่นอ่ะเราต้องใส่ใจก่อนขั้นแรก
ครับ
เราต้องใส่ใจที่เราจะเลือกยี่ห้อชูรสให้ดีก่อน แล้วก็ใส่ไปให้เยอะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วเคล็ดลับ
อ๋อเคล็ดลับอยู่ตรงนี้เองนะครับ
สปอนเซอร์เข้าด้วยนะ
สปอนเซอร์เข้าได้
แล้วแล้วแก้วเหล้าผมอยู่ไหนครับแก้วเหล้าผม
เราอยู่นี่ครับ
โอ้โหแล้วแล้วน้ำไม่ใส่นะครับน้ำ
เราเราเราไม่มีเหล้าครับ เราดื่มอะไรกันครับชา
โอ้โห
ไม่มีเหล้าครับ
ไม่มีเหล้าไม่มีเหล้าครับ
อ๋ออ๋อแก้วแก้วจาแก้วจา
ไม่มีเหล้าครับชาอย่างเดียวครับไม่มีเหล้าเลย
เข้มเข้มเข้มไหมครับ
ท่านท่านไต่มือหนึ่งบางสะพานครับจะแอบคุยกันอีกนานไหมฮะเชิญครับเชิญมานั่งครับโอ้โห นี่ฮะไต่มือหนึ่งบางสะพานครับเราได้ชนแก้วกับเขาแล้วครับ ลองดูครับดูครับดูครับเอาแล้วเขาเขาเขาจะกินหอย
เนี่ย
โอ้ยดูดูครับนี่นี่ครับเดือดอยู่ครับโอ้โหฝายังเดือดเลย
แล้วครับเขาจะกินหอยแล้ว นี่ฮะนี่ฮะ ไต่ดังเขาจะกินหอยแล้วครับ
เดี๋ยวนะครับหอยมีขนนะ
หอยก็ต้องมีขนนะครับ
ไอ้เหี้ยโกนไม่หมด อืม
นี่ครับน้ำจิ้ม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูปฏิกิริยานะฮะหลังหอยเข้าปากนะครับปฏิกิริยา
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ เฮ้ยหอยมันร้อนอยู่นะเดี๋ยวนะ
เออเออ
ใจเย็นๆแม่ น้อง ได้คลิปนะ
เออ
โอ้ยออฟ ไหวไหมเนี่ย
อืมสีหน้า ขอหนึ่งคำหลังชิมหอย
ไม่สุก เป็นไง
ขอคำเดียวขอคำเดียว
คำเดียว
เออ
คำเดียวคิดไม่ออกเอาอะไรก็
คำเดียวด้วยนะ
อร่อยให้หกสกปรกให้สิบ
ดิบชาบูปลาทอดแล้วไม่กินเลย
กินหอย นั่งย่างหอยอยู่เลย ผมกินแต่หอยครับ
ยังไง กินแต่หอยโอ้โห
ชอบชอบหอยจริงๆฮะแบบ
หอย
ชอบหอยไหมครับ
รสรสรสชาติรสชาติหอยที่ร้านนี่เป็นไงฮะ
อุ้ยร้อนร้อน
โอ้ โหพี่บอยโอ้โห
หอย
ตาย
รสรสชาติหอยรสชาติหอยเป็นไง
ก็เค็มฮะก็เค็มนิดๆเค็มหวาน
เค็ม แล้วมันหวานไหมหวานไหมหวานไหม แล้วระหว่างหอยแห้งๆกับหอยมีน้ำเงี้ยมันอะไร
หอยเปียกอ่ะ
หอยเปียก <laughs> ฮะ
ผมก็ต้องเลือกหอยเปียกสิครับ หอยเปียก
หอยเปียกมันจะชุ่มฉ่ำมีรสชาติมากกว่า
ครับ